หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ จะชวนมาทำเมนูผลไม้แช่อิ่มค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูกาลของกระท้อนเนาะหาไม่ยากค่ะ และเมนูที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือกระท้อนแช่อิ่มค่ะ เดี๋ยวตามมาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของกระท้อนแช่อิ่มค่ะ ก็จะมีกระท้อนนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากตลาดนะคะ โลละยี่สิบห้าประมาณสักสองลูกเนี่ยค่ะ ก็โลหนึ่งแล้วค่ะสองลูกกว่าๆได้มาประมาณหกลูกเนาะสองโลเนี่ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้หน้ากระท้อนนะคะ กระท้อนก็จะราคาถูกค่ะ ก็ลองเลือกดูได้ค่ะ มีน้ำสะอาด มีน้ำตาลทราย มีเกลือ แล้วก็สารส้มค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะสำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือ ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปอกกระท้อนค่ะ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ดำค่ะ ก็เตรียมน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใช้มือเนี่ยค่ะ คน คนให้เกลือละลายก่อนค่ะ แล้วก็ปอกกระท้อนเลยค่ะ เลือกลูกใหญ่ๆก็จะดีนะคะ เนื้อจะเยอะเนาะ แล้วก็ปอกเลยค่ะ ใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยค่ะ ปอกไป เราก็จะปอกจนเสร็จแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราปอกบางแบบนี้นะคะ กระท้อนจะฝาดค่ะ ให้ปอกประมาณสัก สองสาม รอบนะคะ ก็คือให้หนาหน่อยนึงค่ะ เวลาที่ทำกระท้อนแช่อิ่มเนี่ยจะได้ไม่ฝาดค่ะ ปอกเลยค่ะ อันนี้คือปอกรอบสองนะคะ หรือจะใช้มีดธรรมดาปอกก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ถนัดนะคะ ใช้แบบนี้จะสะดวกกว่า อันนี้คือได้สองรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกสามรอบนะคะ ก็รอบที่สามค่ะ ก็คือปอกให้มันหนานิดนึงอะค่ะอ่า พอครบสามรอบประมาณนี้นะคะ เราก็แช่น้ำเกลือไว้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกจนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ กระท้อนที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณห้านาที จะเห็นว่าเนี่ยกระท้อนที่เราแช่นะคะ สีเขาก็จะไม่ได้เข้มดำเหมือนเปลือกนะคะเนี่ยค่ะ สังเกตง่ายๆเลย แช่ไว้ห้านาทีค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเตรียมน้ำสารส้มนะคะ ก็นำสารส้มนะคะ มาแกว่งในน้ำค่ะ แกว่งแบบนี้ค่ะ ประมาณสักห้านาทีค่ะ จากนั้นก็จะเอากระท้อนที่เราแช่น้ำเกลือไว้มาแช่ในน้ำสารส้มค่ะ น้ำสารส้มนะคะ จะทำให้กระท้อนไม่ฝาดค่ะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ วางไว้ข้างนอกเลยค่ะ หาภาชนะมาปิดฝาไว้ก็ได้ค่ะ กันฝุ่นค่ะ ใส่กล่องปิดฝาไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่มีฝุ่นนะคะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสองคืนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำเชื่อมกันค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ สีจะสวยดีค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดเลยค่ะ ต้มให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ กระท้อนที่เราแช่น้ำสารส้มไว้สองคืนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนที่เป็นสีดำๆนะคะ เพราะว่ามันลอยขึ้นมานะคะ ก็เลยเป็นสีดำ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราทำทานเองนะคะ ก็เน้นง่ายๆ เดี๋ยวตัดออกก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามาล้างน้ำค่ะ เป็นน้ำสะอาดปกติเลยค่ะ ล้างแบบนี้นะคะ ล้างสักสองรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างสองรอบนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นกระท้อนค่ะ หลังจากที่เอากระท้อนไปล้างน้ำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เป็นสีเข้มๆนะคะ เราก็ปอกออกแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ชอบนะ แต่ว่าทำกินเองค่ะ ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ไม่ต้องให้มันขาวมากก็ได้ค่ะ แล้วก็หั่นครึ่งค่ะ หมุนแบบนี้เลยค่ะ ใช้มือนะคะ แยกออกแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเม็ดเราไม่ได้ใช้นะคะ เอาออกค่ะ แต่ว่าไม่ต้องทิ้งนะคะ เสียดาย เอาไว้ดูดกินได้ค่ะ จิ้มกับพริกเกลือเนาะ โห สุดยอด อร่อย รสชาติมันจะเปรี้ยวๆค่ะ เนี่ยค่ะ เม็ดแบบใหญ่แล้วก็หนามากเลยค่ะ เนื้อฟูมากๆเลย แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใช้มีดเป็นร่องๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อความสวยงาม หรือว่ามีดธรรมดาก็ได้ค่ะ หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวทำจนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาค่ะ เอากระท้อนที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ มาล้างด้วยน้ำสารส้มอีกรอบค่ะ นี่ค่ะ สารส้มนะคะ ก็แกว่งในน้ำแบบนี้ค่ะ แช่ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เอากระท้อนใส่ลงไปเลยค่ะ ล้างกับสารส้มนะคะ เพื่อลดความฝาดของกระท้อนลงค่ะ แต่ว่าคราวนี้เราไม่ต้องแช่ค้างคืนแล้วนะคะ ล้างประมาณสักห้านาทีก็พอค่ะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดอีกสักสองรอบค่ะ พอเราแช่สารส้มประมาณสักห้านาทีแล้วนะคะ ก็เอามาล้างน้ำสะอาดค่ะ สารส้มก็เก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ ล้างน้ำสะอาดสักสองรอบค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ ให้พักใส่ตะแกรงไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือว่าให้แห้งดีก่อนค่ะ พอเราพักไว้จนสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ เราก็ใส่กล่องเลยค่ะ ใส่กล่องที่มีฝาปิดนะคะ น้ำเชื่อมที่เราพักไว้จนเย็นแล้วค่ะ ต้องให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แช่ให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เอาไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณสองคืนค่ะ ถึงจะได้ที่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เราก็ลองเปิดกระท้อนแช่อิ่มชิมดูค่ะ รสชาติก็พอใช้ได้แล้วค่ะ คือกำลังเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ยังไม่หวานจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ชอบให้หวานๆนะคะ ก็แช่ต่ออีกหนึ่งคืนสองคืนสามคืนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เราก็จะใส่จานแบบนี้นะคะ กินเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะจิ้มพริกเกลือก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ อืม คือไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วค่ะ พอดีเลยอะเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆนะคะ อร่อย เป็นคนที่ชอบกินกระท้อนมากๆเลยค่ะ มันนุ่มเนาะ นุ่มๆ เปรี้ยวๆ มันหวานนิดนึง แล้วก็มีรสเค็มหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าเราใส่ทั้งน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ ตอนที่ต้มน้ำเชื่อมค่ะ เมนูกระท้อนแช่อิ่มนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาในการทำนานหน่อย แต่ว่าไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ แค่รอเวลาแค่นั้นเอง ช่วงนี้นะคะก็เป็นหน้ากระท้อนค่ะ บ้านใครที่มีกระท้อนก็ลองทำดูได้ค่ะ สูตรนี้นะคะอาจจะไม่ขาวใสแล้วก็สวยเหมือนทั่วไปที่เราเห็นขายนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรที่เน้นทำกินเองได้ง่ายๆค่ะ ใครที่ชอบแบบกระท้อนมีเนื้อเยอะๆค่ะ ใช้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายลูกใหญ่ๆก็ได้นะคะ เนื้อเยอะดีค่ะ อร่อย แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นอีกหน่อยนึงค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ